สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูพระกันครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นพระชุดเพชรรุ่งโรจน์ รูปหล่อสวยมากเลยนะครับ กล่องเดิมเลยเพื่อนๆดู กล่องเก่ากึกนะครับ เปิดดูกัน รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะครับ รุ่นนี้สวยมากหล่อคมดีครับ ผมชอบมากเลยนะ แกะออกมาดู นี่พระแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับ รูปหล่อนะครับ ต้องสวยคมแบบนี้เลยครับ รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะ หน้าเหมือนท่านมากนะครับ รูปหล่อ เป็นเนื้อนวะนะครับ สวยเลยทีเดียวตอกโค้ดเห็นไหมครับ พระแท้ต้องชัดเจนอย่างเงี้ยครับ ข้างล่างมีอุดด้วยนะครับ เป็นอะไรนี้ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นชันรงค์นะครับ เนี่ยรูออกรูอุดต้องเป็นแบบนี้ครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ รูปหล่อหลวงปู่โต๊ะเพชรรุ่งโรจน์ครับ สวยงาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ